สวัสดีค่ะ นางไหมพยิปซีนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องนางไหมยิปซี channel นะคะ วันนี้แม่หมอก็จะมาทำ random นะคะ ในหัวข้อเรื่องที่ว่า เขาเนี่ยเคยคิดถึงคุณแบบแปลกๆไหมโอ้ เขาเคยคิดถึงคุณแบบแปลกๆแบบกระทันหันปุบปับคิดถึงแบบ แปลกๆอ่ะโอ้นั่นแหละนะ เหมือนกับคุณไหมนะเขาคิดถึงคุณไหมคิดถึงแบบแปลกๆไหมอะไรยังไงนะจ๊ะดูซิเขาคิดถึงคุณแบบแปลกๆไหมจ๊ะ แปลกยังไงอะไรอย่างเงี้ยนะ อู้หกดาบ หนึ่งเหรียญ ไนท์เหรียญ แม่หมอมองว่าคิดถึงนะคะ คิดถึงแบบแปลกๆคือห่างกันไปแล้วเงียบกันไปหรืออยู่ห่างกันหรือต้องสร้างระยะห่างก็เอาไปปรับใช้กับสถานการณ์ของคุณนะคะแต่เขาคิดถึงคุณแบบแปลกๆอย่างแน่นอนค่ะ คล้ายๆกับว่าทำงานอยู่ อยู่ๆก็คิดถึงคุณโดยกระทันหันเฉียบพลันคิดถึงแล้วเจ็บปวดหัวใจโดยคิดถึงแล้วแบบปวดหัวใจ คุณนึกออกไหมคุณเคยไหมแบบเวลาคุณคิดถึงเขาแบบกระทันหันแล้วหัวใจคุณเนี่ยมันแบบมันปวดมันเต้นมันแปลกออกไปนะคะ เป็นเหมือนกันเลยคุณกับเขานะคะ เพราะว่า ความรัก ที่ มัน <coughs> ห่างกันไปจบกันไป มันทำให้พลังงานเนี่ย ดึงดูดซึ่งกันและกันหมายถึงคุณกับเขายังรักกันอยู่นั่นเองไม่ได้ ลบเลือนไปจากใจเขาก็ไม่เคย ลืมคุณไปจากหัวใจนะคะ เขา ไม่ว่าเขาจะทำอะไรอยู่ เวลาคุณคิดถึงเขาเนี่ย เขาก็จะคิดถึงคุณแบบแปลกๆกระทันหันรู้สึกเจ็บปวดหัวใจเจ็บที่หน้าอก แล้วก็รู้สึกแบบ เป็นบรรยากาศมาคู่อะอึมครึมนะหรือเวลาเขาส่องคุณหรือเขาคิดถึงคุณเขาส่องคุณแล้วเขาก็คิดถึงคุณนะแบบคิดถึงมากๆอ่ะคุณก็จะรู้สึกแปลกๆคุณก็จะรู้สึกแบบ รู้สึก คิดถึงเขาแบบแปลกๆโหยหา ซึ่งกันและกันอะไรแบบนี้นะคะแบบสุดๆอะคิดถึงแบบสุดๆคิดถึงแบบแปลกๆนะแม่หมอก็อธิบายไม่เป็น เท่าไหร่ <laughs> ก็คุณที่เป็นมีความรู้สึกแบบนี้เท่านั้นนะคะที่จะรู้นะคะความรู้สึกแปลกๆอันนี้ นะเนี่ยไม่ว่าเขาจะทำอะไรอยู่ไม่ว่าเขาจะอยู่ ไม่ว่าคุณกับเขาอยู่ในสถานะไหน คุณกับเขาจะรู้สึกคิดถึงกันแบบกระทันหันแบบแปลกๆแล้วรู้สึกเจ็บปวดหัวใจรู้สึกแบบทรมานรู้สึกแบบ แบบ เครียดคิดมาก เลยอะเครียดคิดมากแบบ นอนไม่หลับเลย แล้วก็อยากที่จะ แบบโหยหาซึ่งกันและกันอะอยากที่จะทักอยากที่จะทายอยากที่จะแบบมาหาเลยก็ได้อะไรอย่างเงี้ยนะอยากที่จะ action อะแต่ คุณกับเขาก็ไม่สามารถ action ได้เพราะว่าปัญหาหรือประเด็นหรืออุปสรรคก็ยังมีมากอยู่นั่นเองแต่คุณกับเขาคุณทั้งคู่นะคะรักกัน มาก นั่นเอง <coughs> แล้วถ้าเกิดรักกันมากคิดถึงกันมากแบบนี้นะคะ และความสัมพันธ์ จะเป็นไปแบบไหนล่ะ นะ แล้วสับให้มันแตกๆก่อน แล้วความสัมพันธ์ของคุณกับเขาจะเป็นอย่างไรล่ะ คิดถึงกันอย่างนี้ action กันยังไง ยัง action ไม่ได้อู้ ความสัมพันธ์ของคุณอู้ อู้ Lover 10 ดาบกับ4ดาบแล้วก็ Wheel of Fortune หมายถึง คุณทั้งคู่ รักกันมากเช่นเดิม แล้วก็รู้สึกเจ็บปวดมากที่สุดเท่าที่เคยรักใครมา โอ้โหเจ็บปวดมากๆคุณคือกงล้อแห่งโชคชะตาสำหรับเขา และเขาก็คือโชคชะตาสำหรับคุณคุณทั้งคู่มีอะไรที่คล้ายๆกันแต่มีความแตกต่าง มีความแตกต่างที่คล้ายๆกัน และคุณทั้งคู่ไม่สามารถลบเลือนกันได้เลย ลบลืมกันได้เลยคุณ ไม่ว่าคุณจะหยิบจับทำอะไรหรือว่าเขาก็แล้วแต่ไม่ว่าเขาจะทำอะไรอยู่คุณอยู่ในใจของเขาคุณอยู่ในหัวของเขาตลอดเวลา อุ๊ยรักกันฝันถึงเพ้อรำพันมโนถึง ก็คือความสัมพันธ์คุณจะเป็นอย่างไรก็ยังเหมือนเดิม คือไม่ action อะไร action อะไรไม่ได้แต่รักกันทางจิตวิญญาณนั่นเองจิตวิญญาณก็คือสื่อถึงกันได้สามารถคิดถึงกันแบบแปลกๆอย่างที่ เราทำ topic นี้นั่นเองนะคะทีนี้มาดูฟังใจเขากัน ตอนนี้เลยนะคะเขาคิดและรู้สึกอย่างไรกับคุณ นะฟังใจเขากันตอนนี้เลย เขาคิดและรู้สึกอย่างไรกับคุณ นะจ๊ะนะจ๊ะนะจ๊ะ นะจ๊ะนะจ๊ะนะจ๊ะ เขา คล้ายๆกับว่าเขาแบบ อยากที่จะ action อะไรบางอย่างนะ เนี่ยเขาไม่อยากอยู่แบบนี้เลยมันทรมานมากๆเลยเนี่ยเขาฝันถึงคุณเขามีมโนถึงคุณมีวางแผนมี passion ถึงคุณมากๆแต่เขาก็ยังแบบ ดูท่าทียังแบบยังก่อนอะไรก่อนแบบรออะไรอยู่ก็ไม่รู้เพราะว่าเขาตัวเขาเองเขาไม่สามารถออกมาจากกรงทองได้มันเครียดคิดมากเหนื่อยหนัก เจ็บป่วยแล้วก็มีปัญหามาก แต่เขาก็ไม่สามารถเอาคุณออกจากใจได้เลยเขารักคุณจริงๆเขาอยากมีสิ่งมหัศจรรย์อยากที่จะแบบ warp มาได้รักกันกับคุณเลยหรือไม่งั้นก็อยากให้คุณ action อะไรบางอย่างตอนนี้นะเขา action อะไรกับคุณยังไม่ได้นะก็ต้องรอแล้วก็ไม่รู้หนทางไม่รู้จะเข้าหาคุณอย่างไรก็คือมีการเฝ้ารอคอยเพียงแต่คุณเท่านั้นเองนะคะมาดูซิว่าเขาฝากมาบอกอะไรคุณนะ ในตอนนี้นะเขาฝากมาบอกอะไรคุณนะจ๊ะ เพราะว่าตอนนี้เหมือนกับว่าเขาคิดถึงคุณมากๆแหละ แต่อยากจะฝากบอกอะไรจ๊ะ โอ้ฉันส่งความคิดถึงไปกับสายลม คุณรอรับได้เลยนะจ๊ะ I miss you ฉันคิดถึงคุณแล้วฉันก็ส่งความคิดถึงมาจากสายลมนะจ๊ะ ฉันหลงรักคุณเขาแล้วโอ้โหว้าวฉันชอบรอยยิ้มของคุณ คุณทำให้ฉันรู้สึกเหมือนตอน14เอ้ย คุณคือรักแท้ของฉัน ฉันรักคุณหมดหัวใจ หัวใจของฉันมีแต่เพียงเธอเห็นไหมพลังงานแบบโอ้โหพลังงานแบบคิดถึงมากๆคิดถึงสุดๆในตอนนี้นะคะก็จบไปในแรนดอมนี้นะคะแม่หมอหวังว่าคลิปของแม่หมอจะทำให้ทุกท่านมีความสุขค่ะวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีค่ะจากนางไหมไพ่ยิปซีซีซี